อื้อหือ โอ้โห <laughs> เอาจริงๆไม่เคยใส่เลยนะเนี่ย อื้อหือ อ้าว
มันมีเสื้อที่อ๋อนี่ไงที่มันพับแขนนะไงใช่ไหมใช่นี้ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนแขนไปอื้อหือแขน อืม อ๋อ อ๋อ เอาไง นี่แล้วกัน อันนี้สวยกว่า เรียบร้อยแล้วครับ
คือ ไม่กล้าเดินออกไปอ่ะ
<laughs> ทำไมมันดูอ้วนจังเลยวะเนี่ย ทำไมมันดูอ้วนจังเลยวะเนี่ย โอ้โห เขาขอหาท่าเดินแป๊บ
นึกขำอยู่
<laughs>
พี่เหมียว
มันอ้วนใช่ปะ โอ้ my god
น่ารักสุดๆเลย
อืม อืม อืมอืม โฮโบ ไปกันไปกัน ไปกันไปกันไปกัน อืม
ท่ารีบอ่ะท่ารีบอ่ะต้องท่ารีบ ท่าไหนหน้านั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ ฮ่าฮ่าควิกควิก ขอบคุณครับนายกสมคิด โอ้ยขอบคุณครับนายกสมคิดครับ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห พาตัวเอง เขาพาตัวเองไปทำงานดีกว่า จริงจังเลย เขาว่าเขาจะไป ขายยาตัวเองว่างไหมว่างอยู่แล้วแหละไปไปด้วยกันเลย let's go จกปูนแถวนี้ก่อนไหมอ่ะ
ไปดิเอาคันนี้เหรอ
เฮ้ยคันนี้ก็เหลือเฟือ เอ้า เดี๋ยวเขาจะขับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่ อืมแล้วก็ขับไปที่ตู้ก่อนแล้วก็ไปหยิบยามาขายโอเค ว่าแต่ไอทางขึ้นข้างบนมันอยู่ตรงไหนอะแถวเนี้ย ตัวเองจำได้ปะ
น่าจะเลยมามั้ง
เลยแล้วเหรอ ตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ว่า ไม่เคยจบตรงนี้เลย
เขา
นานๆมาทีไอ้โบ๊ทจะชอบมาตรงนี้
อืมใช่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  ตัวเองเล่นแบบ IQ เหมือนเขาปะ คือแบบเขาจะจบไว้อะแล้วเขาก็แอบอยู่แถวนั้นอะไม่ต้องไปไหนอะแล้วรอเสียงตำรวจหายไปก่อนอะ
ได้ครับ
จัดไปครับ ต้องอย่างนี้สิครับว่าที่แฟน
ได้เลยครับพี่เหมียว
อืม จอดรถกันเอาเนียนๆกัน ผิดทางปะวะ
ผิดครับ
เราต้องตรงใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เหรอ
<laughs> เนินไม่ได้ด้วย
ไปเอาโหลดออกก่อนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไร คันนี้จริงๆไม่ได้จะเอามาจกหรอก คันนี้มีไว้รถครอบครัวน่ะ เผื่อมีลูกจะได้ให้ลูกขับ อุ๊ย
ได้เลยให้เลย ถ้าพี่เหมียวมีลูกเอาไปเลยครับคือให้ เอาไปให้ลูกขับเลย
ก็ต้องถามคนแถวนี้ก่อนว่าพร้อมหรือเปล่าที่จะมีอ่ะ <laughs> อุ๊ย
<coughs>
เอ้วันนี้เราจะเจอปูนไหมนะ ไหนวะทุกคน
ก็คือหลงแหละเอา ตรงๆก็ดูออกนะ
อือหือ จ้าเอ๋อยู่ไหนวะ
เออหนึ่งนะ
อุ้ยแมปกระพริบว่ะ ตัวเองภาพตัวเองมันแบบกระพริบปะ
หมายถึงยังไง ก็ไม่นะ
แบบเห็นเมืองเป็นแม่นงแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือตึกหายอะไร
ไม่ครับ
โอ้ my god เป็นที่ของเราแน่เลยอ่ะ เขาจำได้ว่ามันขึ้นตรงนี้เว้ย ก่อนนะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็จะมีทางให้เลี้ยวซ้าย
ตรงไปอีก แล้วก็ตรงไปอีก ใช่ไหม
นี่เลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้อุ๊ย รอบนี้ชัวร์100%เลี้ยวขวาเลย โอ้ย นี่ไงเดี๋ยวเขาหาที่จอดแป๊บนึงแป๊บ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 
สุด เชี่ย
เราจะจอดรถไว้ตรงไหนดีนะ
ข้างหลังนี่ไงข้างหลังนี่ไง ข้างหลังข้างหลัง ถอยถอยเข้าซองเข้าซองเลย เข้าได้ไหมนะ <laughs> ไม่ได้
ได้ได้ได้ ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวหาที่แอบก่อน อืม ตรงนี้ตำรวจน่าจะเห็น วิ่งเอาหน่อยละกันเนาะ เพื่อความเนียน
สองต้องวางแผนขนาดนี้เลยเหรอนี่
<laughs> ตัวเอง โอ้ช่วยด้วยโอ้ติดรถ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเสียงบอกมาเราก็ไม่ต้องพูดนะโอเคว่า เดี๋ยวเขาขอดูอย่าเพิ่งจกนะเขาขอดูก่อนเขาจะแอบตรงไหนดี ตาวิ่ง ก็คือถ้าวิ่งแบบ
<laughs>
ก็คือแบบถ้าวิ่งแบบเอา เราจะแอบข้างหลังดีไหมอะแอบตรงไหนเดี๋ยวขอดูก่อนข้างบนนี้เหรอ นี่เราจกเสร็จเราออกข้างหลังไหม เอาพุ่ม วิ
อุ้ยวางแผนตั้งนาน
รอก็ได้รอก็ได้วิ่งรอก่อน นี่ปีนตรงนี้หนึ่งทีปึ๊บ แล้วก็ตึ๊ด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  แล้วก็มาแอบพุ่มนี้โอเคเป้าอุ้ยมันเห็นหัวเห็นหัว โอ้มันเห็นว่ะพุ่มเนี้ยมันเห็นอะ ไอ้เหี้ยแอบตรงนี้วะ ตรงนี้มันเห็นน่ะ
อีกนานเนี่ย
เดี๋ยวนึง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ตรงไหนดีวะทุกคน เด็ดแค่อย่างสวย เอ้ยเอ้ย หนึ่งลูก เอ้ยเอ้ยดื้อ ผมจับมือกันยังครับผมจับมือกันยังครับ อ่ะทำไมกูเตี้ยกว่าวะนี่
ไม่เคยมายืนตรงนี้เลยเนี่ย
ใช่เปล่า
เออดิ
เฮ้ย จกปูนแล้วแกล้งยืนถ่ายเริ่มตัวดีดีเลย
โอ้กระโดดไปไม่ได้หรอกไม่น่าไหว
นี่เขาว่าแอบตรงนี้ดีกว่าเนี่ยจกเสร็จแล้วแอบตรงเนี้ย เออ เออ ตัวเองตามนี้นะเราจกเสร็จปุ๊บเราก็มาแอบตรงสระน้ำรับรอง100% โอ้ my god ชุดเขาเปียกอะเราชุดเขาแห้งก่อนได้เปล่า ตัวเอง เขาคิดแผนออกละเราจกปูเสร็จปุ๊บเราก็วิ่งมาข้างหลังนี้ปุ๊บปุ๊บปีนแล้วก็มานั่งแอบอยู่ในนี้โอเคไหมเนี่ยแอบในสระน้ำเลยไหม
เดี๋ยวนะสิ
วิมีคนมาจกปูนแฮะ หยุดนะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตัวเองมีคนมาแย่งปูนเราไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาเตะกองปูนเหรอเขาไม่ให้เตะนะ
ตัวเองดูดิมีคนมาจอดอ่ะ เมื่อกี้เขาบอกหยุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเราวิ่งไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เยี่ยแม่งไปจริงว่ะ เขาจะ ท่าไหนวะเนี่ย บอกเขาบ้างดิ
200นี่ตรงนี้ตรงนี้
อืม อืม เจงมีคนวิ่งมาดูดิ มีคนวิ่งมา นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรากำลังจะโดนแย่งปูนไปหรือนี่ ตัวเองเราจะโดนแย่งปูนไปแล้วอ่ะ
พ่อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไปนี่
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเจ็บเหมือนกัน
โอ้ยอย่าเพิ่งขับไว้
ทำไม
มึงจบมึงตำรวจมา จอดรอแล้วอ่ะ คนละกองคนละกอง
เราจะไม่จอดอยู่บ้านหลังนู้นนายจะมาขโมยสองคนตรงนี้ไม่ได้ไม่งั้นก็จะฆ่ากันอยู่นี่แหละ
โอ้โห
อยู่นี่เลยนะ
ใจร้ายฝั่งชุบฝั่งชุบฝั่งชุบ
ไปเลย เรามาก่อน
ฝั่งชุบ ฝั่งชุบฝั่งชุบ
ไป
คอนกันไกลกระดาษ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้ยเหี้ยมึงได้แค่นี้ไว้ปล่อย
บอกว่าไปก็คือ
ไป
ไปก็ได้
ชี้
เดี๋ยวแอบจอดไหนข้างบนเหรอ
ใช่เอาเลย
วางระวังตำรวจจอดอยู่เนี่ยนะ
โอ้โห ตัวเองไล่ เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันต้องวิ่งวิ่งออกไปข้างนอกแป๊บนึงแล้วก็วิ่งกลับมาเราจะได้ปูนทันที
รู้ป่าวว่ามันเตะกองปูนแล้วมันจะจกได้นะแต่ ห้ามทำ
อ๋อ วิ่งอึ๊บ โอเควิ่งกลับได้ ฮึบ
ขี่ล้างหน่อยพี่เหมียว
ช
โอ้น่ารัก แต่ถ้าแต่ให้ดีไหนเมียวเมียวอีกสักทีนึงได้ไหมอ่ะได้ไหมคะ
ยังเขาอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย
น่ารัก
เฮ้ย วิวสวย อุ้ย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  อุ้ยวิวสวยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทำไรอ่ะ
ถ่ายรูป วิวมันสวย นี่แน่ เดี๋ยววิ่งแป๊บ
โอ้ไปเลย ไปเลยค่ะ
ครับผม
ไปเลยพี่เหมียว
เดี๋ยวดูได้แน่นอน ได้ไหม
วางก่อนต้องวางก่อน
เอาไม่ได้ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ทำไมมันนานจังเลยอะ วิ่งไปใหม่อึ๊บ แรง
ฮะ
แรงเมื่อกี้เอาหัวไหล่ข้างซ้ายเขามันบอกว่า เอาเหมือนแมวติดโควิดเลยอะ
เฮ้ยอย่าว่าพี่เหมียวชมพูนะ
<laughs> หมายถึงพวกมัน ใช่ไหมหัวไหล่อ๋อ
ใช่
นึกว่าเขา ไอ้เหี้ยเป็นการจกปูนที่โคตรนาน ให้สมคิดนี่แม่งได้บาคาร่าแล้วแม่งกดยับยับเลยว่ะทุกคน
ที่น้องเราอ่ะเอ้ยได้แล้ววางเลย
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว โอเคนะ หนึ่ง โอ้โห ขึ้นต้นไม้ปุ๊บปีนแล้วก็แอบตรงสระน้ำโอเค อุ้ยเสียงเหมือนจะมาแล้ว อยากจะบอก ได้มา200,000ปฏิโท มึงตบเอามีดกูยับเลยหรือนี่ โอ้โห เก็บ ปูนถุง นี้ไว้ดีๆนะ มันคือความทรงจำที่ดีมากๆ เพราะกว่าเรา จะได้ ถุงนี้มา เราใช้เวลา ในการเก็บ เกือบ1 ชั่วโมงเลย <laughs> ไอ เป็นการเก็บปูนที่โคตรลีลา โอ้ my god งั้น ใช้ พกติดตัว ตลอดเลยได้ไหม นี่ นี่ พกปูนมาด้วยเลยนี่พกปูนมาด้วยหรือนี่เคยฟังว่าน้องๆ เพลงอ่ะ พกปูนมาด้วยหรือนี่ ปูนมาด้วยหรือนี่ เห็นปูนแบบนี้พกปูนมาด้วย อ่ะพร้อมหรือยังครับ อยากจะบอกว่า ใส่ชุดนี้แล้วน่ารักนะอันนี้พูดจริงๆ
น่ารัก
เขาใส่แล้วมันดูอ้วนแต่ตัวเองใส่แล้วมันน่ารักจริง
อืมก็น่ารักไง
ๆชอบจริงๆว่ะ ไปกัน ฮึบจึ๊บ เอา ว่าแต่ มันอยู่ทางไหนวะ ลงปะเราต้องลงปะ
I guess you won't really be making much impact on.
ไง ไง นี่คือสอนวิธีการจกปูนแบบ100%ชัวร์ๆเฮ้ยสวย เยโด เยเค โอ้ my god โคตรสวย เย็ดลูก นี่แน่
อ๋อชี้ไปทางนู้นสิ
เอา
อาจารย์อยู่นู้น
แต่พระจันทร์เขาอยู่ตรงฝั่งตึกข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวเขาชี้ให้ ถูกไหมตรงนี้ถูกเปล่า
ใช่
ตรงนี้เลยใช่ปะ
ใช่เลยตรงนั้นแหละ
โอเค เดี๋ยวเขาแอคอาร์ตสมาร์ทน็อกให้ เสร็จยังครับ
ไม่แขวนเหรอ
เปล่าเมื่อกี้วิ่งมาโกกินเต่ามันออกเนี่ย ชี้อะไรอ่ะ
ที่เฉย
นั่นแหละอีกนิดนึง เป๊ะ
อุ้ย
ทวิตเด้งมาทำไมวะ อุ้ย อีกนิดนึง พระจันทร์อีกนิดนึง โอ้โห เอ้ยสวยงาม
ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วครับ สวยโคตร เดี๋ยวส่งรูปให้นะ
ได้เลย
อือหือ
เนี่ยต่อให้เราจะอยู่ไกลกันแค่ไหนนะ อ๋อ ฮัลโหล อยู่ข้างบนมาจกปูนอ่ะ
อื้อหือจกปืนซะด้วย อื้อหือ
เฮ้ยกี่โมงอ่ะ โอเครู้เรื่องเจอกัน airdrop ครับ
ว่าไงเหรอครับ airdrop กี่โมงเหรอ11เหรอ
อีก
อื้อหืออื้อหือ
17 นาทีปะ5 ทุ่ม
อื้อหือ ใช่ครับ โอ้สักครู่นะครับ ว่าจะโพสต์รูปลงซะหน่อยนะ อือฮึ หัวใจมาเต็มหัวใจมาเต็ม เดี๋ยวขอดู ว่ารูปไหนสวยบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้กลับไปแต่งเพลงพระจันทร์
ชมพูก็เคยลงไปแล้วรอบนึง
New Version เขารู้แล้วเขายังเป็นคนกดหัวใจแล้วก็กดไลค์ให้อยู่เลย
เหรอ
อื้อหือ
จะบอกว่าถ้าสมมติว่าสมองมี ธุระไปอีกประเทศหนึ่งน่ะ หนูอยู่ที่นี่เราไม่ได้เจอกันอ่ะ นู่นมองไปบนฟ้า เห็นพระจันทร์ไหม ดวงเดียวกันอ่ะ
คือแบบเอา คิดว่าเราเขินก็ได้
แค่มองจันทร์ก็รู้แล้วว่า
เสียงเข้าด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงกูเข้า
คิดถึงไง คิดถึงนะ
เช่นกันครับ อืม เสียงกูเข้าซะด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยว สวยปะล่ะ อุ๊ยบรรยากาศตอนเช้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเอ้ย อือหืออือหือ เอ้ยเอ้ยกดหัวใจให้กันแน่เลยอะ
อุ้ยตรงพระจันทร์พอดีเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะฝีมือเขาถ่ายรูปสวยปะล่ะ
เฮ้ยซื้อสุดเลย ไป กัน
โอเค เราไปเก็บ airdrop นี่ต้องเปลี่ยนชุดอุ้ย
พี่เหมียวตรงนั้นได้เหรอคะน่าสบายขนก่อนเร็ว
<laughs> สะบัดขนเดี๋ยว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  โอ้ my god เราต้องไปเปลี่ยนชุดป่ะเนี่ยไป airdrop เนี่ย
ไม่ ไม่เปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนไหม
เขาเฉยๆครับ ไม่ไงเผื่อตัวเองต้องเปลี่ยนไง อืมฮึเฮ้ยที่
ไม่ได้ ไม่ได้วอนะแต่จะเปลี่ยนก็ได้นะเปลี่ยนไหมแล้วแต่
เขาเฉยๆอะครับ ถ้าตัวเองเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนถ้าตัวเองไม่เปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยน คืนนี้ ขอชุดนอนสักหน่อยได้ไหมอะไม่ได้ใส่นานเราคิดถึง
เออจะใส่ชุดเดิมหรือว่าชุดใหม่อะ